สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับในตอนเย็นวันที่ 25 ก่อนที่จะปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 26 บอสบอยก็เลยพามาดูมาชมนะครับการเตรียมความพร้อมในการปิดฤดูกาลในวันพรุ่งนี้ สิ่งหนึ่งนะครับที่เปลี่ยนไปนั่นก็คือในเรื่องของเวทีที่ชัดเจนว่าไม่มีฉากนะครับปิดฤดูกาลในปีนี้ก็มีแต่จอ LED แบบใจฟูใจฟูนะครับแบบปังๆแบบเต็มๆเลยนะครับทั้งบนเวทีแล้วก็ทางเข้าบอสบอยกับซอแอนจัดหนักจัดเต็มจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการตั้งเวทีเนี่ยทุกปีจะหันหน้าไปทางฝั่งทิศเหนือนะครับแอดมินก็จะไปเป็นประจำแต่ปีนี้บอสบอยเลือกที่จะหันหน้านะครับไปฝั่งทางทิศตะวันออกดูแล้วดูมันกว้างขึ้นนะครับดูแล้วค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่ ดังนั้นจุได้เยอะอย่างแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของฟ้าฝน แอดมินก็ดูพยากรณ์อากาศแล้วว่าพรุ่งนี้นะครับฝนก็น่าจะเบาบางฝนก็น่าจะเคลื่อนตัวออกจากประเทศไทยแล้วถึงตกก็คงจะไม่แรงหรือว่าอาจจะไม่ตกนะครับสำหรับพรุ่งนี้สำหรับใครที่ตั้งใจที่จะมาพรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญเลยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนส่วนวันนี้นะครับซอแอนกับบอสบอยก็ แจกรางวัลด้วยไม่ใช่มาดูการซ้อมการเตรียมความพร้อมเพียงอย่างเดียวนะครับวันนี้ซอแอนเตรียมตังมาด้วยก็จะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เป็นประจำนะครับที่มีการแจกให้รางวัลให้น้ำใจกับทีมแดนแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมนะครับในใจเกินร้อยนี่แหละถือว่าเป็นน้ำใจแล้วกันเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับในจังหวะที่ช่วงซอแอนมอบน้ำใจให้กับทุกๆคนนะครับ
ไปยกมา เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีแล้วก็แดนเซอร์ถือว่าพวกเราได้ทำงานหนักกว่าคนอื่น มืออื่นไอ้สิเลี้ยงเขาตอนเที่ยงเขาเห็นในกลุ่มบ่ครับ อันนี้คือเลี้ยงพวกเรานะบ่ต้องเกรงใจว่าอยากอายไปนั่งคือเห็นโต๊ะแล้วก็จับกลุ่มกันไปนั่งเลยโต๊ะละ8คนนะครับ คือแต่ละปีปกติเขาสิมีเลี้ยงหลังจากปิดฤดูกาลแต่ว่าปีนี้ ไอ้ติดภารกิจก็เลยสิเลี้ยงในเวลาเดียวกันเลยเขาคือเลี้ยงพาเสร็จเราผูกแขนวันเกิดที่จบก็กินข้าวด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้พี่จะแจกเงินค่ารถด้วยนะครับ แจกเงินค่ารถแต่อันนี้วันนี้จะแจกก่อนซ้อจะมาให้กำลังใจที่พวกเราซ้อม อาจารย์นักดนตรีแล้วก็ แดนเซอร์นะครับ แล้วก็เราจะมีประชุมใหญ่ขอให้ทำตัวให้ดีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ใครที่ไม่ดีมา 200กว่างานนี่ขอให้เจ้าเฮ็ดดีเพื่อสิได้ไปต่อน้ำกันหรือเจ้าบ่เงินข่อยกะบ่เป็นหยังแต่ว่า ถ้าใครที่เรารู้สึกว่าเรา happy ต่อกันในวันปิดฤดูกาลเนี่ย เราจะได้ไปต่อด้วยกันทุกคนนะครับซึ่งปีหน้าบางอย่างพี่อาจจะต้องตัดออกหรือบางคนที่อาจจะต้องตัดออกแต่ถ้า ช่วงมือปิดวงเนี่ยเราแก้ตัวแล้วทำนิสัยให้มันน่ารักแล้ว มันก็จะไปกันต่อได้นะครับพี่ฝากนะครับ ทุกคนทุกอย่างเรื่องชุดเรื่องอย่างด้วยกันถ้าเป็นบางวงเนี่ยเขาต้องซักต้องรีดมาแล้วเขาถึงรับเปลี่ยนนะแต่พี่อยากให้พักกันเมื่อยเจ็บวงเราคือกลับเลย
พี่น้องครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ
อันนี้อะไรสิมารับผิดชอบซักเอง นะครับ เราก็จะแจกด้วยเดี๋ยวให้ซอยแจกก่อนเข้าแถวครับ บุญละร้อยก้อนมือแจกตั้งหากนะลูก อันนี้คือให้ในฐานะที่พวกเราซ้อม นะครับ พี่ตาลมาแจกน้ำด้วยเลยครับผม ใครรับตังแล้วก็มารับน้ำกับพี่ตาลนะครับ ขึ้นไปเลยก็ได้พี่ตาล ขอบคุณพี่ตาลนะครับแล้วก็คาดว่าพรุ่งนี้พี่ๆแม่ๆหลายคนก็คงจะมาแจกให้กำลังใจน้องๆในวันที่พวกเราถึงเส้นชัยนะครับ
ขอบคุณครับ
เรียกตื่นอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นมือที่พวกเขาหอดเส้นชัยแล้ว
สรุปแดนเซอร์กี่คนตอนนี้หรือ
พรุ่งนี้แจกต่างหากนะอันนี้คือให้เฉพาะแดนเซอร์แล้วก็
โอ้แสดงว่าเพิ่งกลับมาเลยตัวนะครับ
นี่ไงก็ที่วิดีโอคอลถาม
นักดนตรีนะครับ ที่พวกเราได้ซ้อมกัน
มือนั่นเน็ตว่ามันบ่มีคืนแม้มือนั่นแม้
มันอาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็
วันนี้โฟกไหมล่ะ
ถือว่าเข้าพิเศษว่าเนี่ย
วันนี้โฟก
ไม่ได้ทำงาน
เสียงเข้าเลย
ไม่เป็นไร
เอาน้ำไปเลยน่าจะได้คนละ2 ขวดน่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหมครับพี่ตาล คนละ2 ขวดน่าจะได้ครับคนละ2 ขวดนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับใครที่จะเข้ากลุ่ม
ไว้ได้แล้วอย่าไปเข้าแถวไม่เด้อ พาดมาแข่งกันแต่สอกกับมาดามไหม เออ
ทุกคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศของเวทีแล้วนะครับว่ามีจอเบิ่มเบิ่มนะครับติดบนเวทีแล้วก็แสงสีเสียงแล้วไฟบีมบอสบอยก็บอกว่าเพิ่มเติมเข้ามาอีกดังนั้นพรุ่งนี้นะครับจะได้ feel แบบคอนเสิร์ตนะครับก็จะออกมาใน feel ไม่ได้หมอลำจ๋านะครับสำหรับพรุ่งนี้รับรองว่าทุกคนที่ไป นะครับด้านหน้าเวทีหรือว่าอยู่ในไลฟ์กลุ่มปิดซึ่งตอนนี้ก็หมื่นแล้วนะครับก็รับรองว่าได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีการเปิดตัวแล้วนะครับว่ามีศิลปินอย่างแน่นอนนะครับที่จะมาเปิดตัวใน วันพรุ่งนี้แต่ก็ยังไม่ได้ทราบว่าเหมือนว่าจะเป็นใครนะครับว่าจะเป็นใครอันนี้เราก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันแต่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของบอสบอยด้วยนะครับ
ก็ได้พี่น้องกดเข้ามาแล้วนะครับ
หวังว่าแฟนคลับหลายๆคนก็จะมานะครับ มาร่วมปิดฤดูกาลแล้วก็มาร่วมถือว่าเป็นวันเกิด Happy Birthday ให้กับบอสบอยนะครับบนเวทีพร้อมๆกันส่วนตัวแอดมินก็ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าไม่พลาดอย่างแน่นอนเจอกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้และนี่คือการอัปเดตนะครับล่าสุดที่พามาชม การซ้อมแล้วก็เวทีนะครับรูปแบบเวทีเป็นแบบไหนนะครับยิ่งใหญ่ตะการตาอย่างแน่นอนนะครับ